พระคำของพระเจ้าด้วยกันใน2โครินธ์บทที่4ข้อที่16แล้วก็บทที่5ถึงข้อที่10ฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อถึงแม้ว่าสภาพภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไปแต่สภาพภายในนั้นก็ได้รับการเปลี่ยนใหม่ทุกทุกวัน เพราะว่าความยากลำบากชั่วคราวและเล็กน้อยของเราจะทำให้เรามีศักดิ์ศรีนิรันดร์มากมายอย่างไม่มีที่เปรียบเราไม่ได้เอาใจใส่ในสิ่งที่มองเห็นแต่เอาใจใส่ในสิ่งที่มองไม่เห็นเพราะว่าสิ่งที่มองเห็นนั้นไม่ยั่งยืนแต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นถาวรนิรันดร์เพราะเรารู้ว่าถ้าเรือนกายบนโลกที่เราอาศัยอยู่นี้ถูกทำลายไปเราก็ยังมีที่อาศัยซึ่งมาจากพระเจ้าที่ไม่ได้สร้างด้วยมือมนุษย์และอยู่อย่างถาวรนิรันดร์ในสวรรค์เพราะว่าในร่างกายนี้เราคร่ำครวญและปรารถนาจะสวมใส่ที่อาศัยของเราที่มาจากสวรรค์เพราะเมื่อสวมแล้วเราจะไม่เปลือยเพราะว่าเราที่อยู่ในเรือนกายนี้คร่ำครวญและเป็นทุกข์หนักไม่ใช่เพราะปรารถนาจะอยู่ตัวเปล่าแต่ปรารถนาจะสวมใส่กายใหม่เพื่อกายที่ต้องตายนั้นจะถูกกลืนโดยชีวิตอมตะ แต่พระเจ้าทรงเป็นผู้เตรียมเราไว้สำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้และพระองค์ประทานพระวิญญาณเป็นมัดจำแก่เราเพราะฉะนั้นเรามั่นใจอยู่เสมอและรู้แล้วว่าขณะที่อาศัยอยู่ในร่างกายนี้ เราอยู่ห่างจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะว่าเราดำเนินชีวิตโดยความเชื่อไม่ใช่โดยสิ่งที่มองเห็นและเรามั่นใจและพอใจที่จะไปจากร่างกายนี้และอาศัยอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้ามากกว่าฉะนั้นเราตั้งเป้าว่าจะอาศัยอยู่ในกายนี้ก็ดีหรือจะจากไปก็ดีเราก็จะเป็นที่พระเจ้าพอพระทัยเพราะว่าเราทุกคนจำเป็นต้องปรากฏตัวต่อหน้าบัลลังก์ของพระคริสต์เพื่อแต่ละคนจะได้รับสิ่งที่สมกับการกระทำในกายนี้ ไม่ว่าจะดีหรือชั่ว นี่คือความจริงที่เป็นเรื่องสำคัญที่เป็นเรื่องใหญ่เป็นรากฐานที่มั่นคงเป็นความเข้าใจที่ตามนุษย์มองไม่เห็น ปัญญาของโลกไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ ลัทธิความเชื่อศาสนาที่พยายามจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้แม้กระทั่งศาสนาคริสต์เองซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ใกล้เป้าหมายและศูนย์กลางถ้าหากเราไม่ได้ดำเนินชีวิตโดยการพยายามที่จะ รับการสำแดงเปิดเผยหรือจดจ่อให้ถูกต้องเราก็จะจดจ่อผิดที่ได้เหมือนกัน เพราะบางครั้งคริสตจักรเราก็จะจดจ่ออยู่ที่ความคิดของเราว่าเราคิดอะไรเราต้องการอะไรเราอยากจะสื่อสารอะไรเราคิดยังไงเราเข้าใจยังไง แล้วเราก็รับหรือบางทีก็สอนออกไปตามนั้นหรือบางทีเราก็ค้นดูในพระคัมภีร์ในสิ่งต่างๆที่มาจากข้อนั้นข้อนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้โยงเรื่องนั้นเรื่องนี้ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เป็นรายละเอียดและก็เป็นองค์ประกอบที่มีส่วนที่สำคัญแต่ถ้าเราละเลยภาพใหญ่จุดประสงค์เป้าหมายเราจะพลาดเหมือนกันถ้าเราไม่เข้าใจถึงสิ่งที่เป็นเรื่องของอาณาจักรเหมือนทุกวันเนี่ยผู้คนก็ทำกิจวัตรของตนเองทำมาหาเลี้ยงชีพสารพัดทำบทบาทหน้าที่ของเราเองแต่ถ้าเราไม่ได้เห็นว่าความมั่นคงของความเป็นชาติของความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินครอบครัวในทรัพย์สมบัติเกียรติเงินทองชื่อเสียงหรือว่าอาณาจักรและความปลอดภัยเนี่ยถ้าเรามัวแต่สนใจจดจ่อแต่เรื่องของเราหรือบางด้านที่เรารับผิดชอบโดยที่ไม่ได้คิดถึงภาพรวมด้วยในเวลาเดียวกันเมื่อเหตุร้ายเกิดขึ้นเราจึงเห็นเรื่องราวของบ้านจานในปราจีนที่เกิดขึ้นปล่อยปละละเลยที่ไม่ได้ดูแลหรือเป็นการครอบครองปฏิปักษ์ที่หลายคนปล่อยปละละเลยแม้กระทั่งชีวิตของเราภาระหนี้สินของเราหรืออะไรต่างๆที่แผ่นดินที่อยู่อาศัยทรัพย์สมบัติทุกด้านถ้าหากเราปล่อยปละละเลยหลายคนจะพบว่าสายเกินไปเมื่อเราจะหันมาที่จะแก้ไขบางสิ่งบางอย่างดังนั้นพระเจ้าจึงสอนให้เราที่จะใช้ชีวิตของเราที่เป็นปัจจุบันคำว่าชีวิตมันคือสิ่งที่เป็นปัจจุบันและเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นสิ่งที่เป็นชีวิตบางทีลัทธิความเชื่อศาสนาปรัชญามันเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตอย่าทำให้ชีวิตกลายเป็นศาสนาหรือปรัชญาอย่าทำให้ชีวิตกลายเป็นศาสนาหรือปรัชญาอย่าทำให้เรื่องพระเจ้าที่เป็นชีวิตกลายเป็นเรื่องศาสนาคริสต์อันตรายและเราจะพลาดอย่างไม่น่าเชื่อว่าเราพลาดในสิ่งที่อยู่ในมือของเราเราดูเกมกีฬาฟุตบอลเนาะบางทีฟุตบอลอยู่ในมือเราอยู่ในเท้าเราเนี่ยฝ่ายตรงข้ามมาแย่งไปจากเท้าของเราจากมือของเราเนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าหรือบางทีอะไรที่เป็นของเราอยู่ในมือของเราแล้วมันถูกขโมยไปมันถูกแย่งชิงไปแบบไม่มีศักดิ์ศรีเนี่ยก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงให้เราเห็นว่านี่คือเรื่องของอาณาจักรโลกทั้งโลกกำลังถูกขมวดเข้ามาในที่สุดจะเหลือระหว่างเรากับพระเจ้าพระเจ้ากับเรา มารซาตานจะต้องถูกพิพากษาไปยังกองขยะและนรกแน่นอนก็จะเหลือระหว่างเรากับพระเจ้าและเรามนุษย์กับพระเจ้าจะต้องเป็นผู้ที่เผชิญหน้ากันเห็นไหมคนทุกคนจะดำเนินชีวิตอะไรมายาวนานที่ไหนไม่รู้แหละแต่เมื่อถูกนำเข้าสู่การพิจารณาในคดีในศาลเมื่อศาลเรียกทุกคนก็จะไปนั่งอยู่ตรงหน้าระหว่างผู้พิพากษาทนายแล้วก็โจทก์และจำเลยเราไม่ได้หอบที่ดินไปเราไม่ได้หอบบ้านหอบเรือนไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคดีแต่มันอยู่ในตัวของเราตัวบุคคลเพราะฉะนั้น มนุษย์กับพระเจ้าทรงสร้างเราให้เกี่ยวข้องกับพระองค์และทุกสิ่งที่เรามีนั้นจะต้องถูกขมวดเข้ามาบางทีลองคิดในอีกมุมหนึ่งผู้คนเรีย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 นระดับประถมกี่ปีล่ะตั้งแต่อนุบาลไล่มาจนถึงป.6 จากม.1 มาถึงม.6 จากปริญญาตรีปี 1 2 3 4 สิ่งที่เราทุ่มเทเรียนทุกวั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 นใช้ทุนมหาศาลใช้การวิจัยเยอะแยะมากมายแต่สิ่งที่เราได้รับก็คือประกาศนียบัตรใบเดียวกระดาษใบเดียวทรานสคริปต์ใบเดียวเพื่อจะเอาไปสำหรับที่จะใช้ในประโยชน์มองกลับมาในเรื่องของชีวิตของเราหลายสิ่งที่เราดำเนินชีวิตตลอดชีวิตหลายคนอายุขึ้นเลข3เลข4เลข5เลข6เลข7เลข8เราดำเนินชีวิตมายาวนานแต่ในที่สุดสิ่งที่เราจะต้องเผชิญหน้ากับพระเจ้าคือตัวเรากับพระองค์การประพฤติที่เราประพฤติมาทั้งหมดสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดมันอยู่ในตัวเราและมันถูกปริ้นออกมาโดยเฉพาะทุกวันนี้เทคโนโลยีมันสอนเรื่องฝ่ายวิญญาณว่าขนาดมนุษย์ทำได้ขนาดนี้พระเจ้าจะทำได้ขนาดไหนเพราะสิ่งที่มนุษย์ทำรวมกันทั้งหมดทั่วโลกปัญญาของโลกทั้งหมดเทียบไม่ได้กับสิ่งเล็กน้อยของพระเจ้าทุกวันนี้เราเห็นป้ายประกาศทั่วไปและเราก็รับรู้ว่าเพียงแต่บัตรประชาชนใบเดียวสามารถทำธุรกรรมได้ทุกเรื่องวันนี้ก็มีการโทรศัพท์มาขอ OTP ส่ง OTP มาเมื่อเราตอบสนองถ้าดีมันก็สามารถทำให้เราเขาค้นพบได้ทุกอย่างเพียงแต่ในตัวหนังสือไม่กี่ตัวเพียงแต่ในบัตรใบเดียวเช่นเดียวกันวันหนึ่งเราทุกคนจะต้องปรากฏตัวต่อหน้าพระเจ้าในทุกสิ่งที่เราประพฤติในวันนี้เพราะฉะนั้นคิดให้ดีว่าจุดประสงค์ของชีวิตคืออะไรด้วยเหตุนี้พระคำของพระเจ้าจึงให้เราใช้ชีวิตที่เรามีอยู่เนี่ยโดยเข้าใจด้วยปัญญาที่มาจากพระเจ้าก็คือ เราดำเนินชีวิตจากพระองค์พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งเพื่อเราเพื่อเราจะดำเนินชีวิตโดยพระองค์ฤทธิเดชกำลังสติปัญญาแผ่นดินโลกสรรพสิ่งทั้งหมดเราได้รับประโยชน์จากพระองค์เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์จึงบอกว่าฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อถึงแม้ว่าสภาพภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่ภายในสภาพภายในนั้นก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ทุกๆวัน ร่างกายของเรากำลังทรุดโทรมไปตามอายุตามเหตุการณ์ตามสถานการณ์มีสิ่งใหม่เข้ามาอยู่ไปมันก็กลายเป็นสิ่งเก่า ร่างกายที่เรามีก็ไปตามอายุไขตามสภาพแต่พระคัมภีร์บอกว่ามีสิ่งที่เป็นนิรันดร์กาลที่อยู่ในชีวิตของเราคือพระประสงค์ของพระเจ้าและพระประสงค์ของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของมนุษย์ที่เราได้รู้จักกับพระองค์นั้นแหละคือสิ่งที่ไม่เก่าหรือแก่ไปตามสภาพยังคงใหม่ทุกวันถ้าหากเรารักษาไว้ยกตัวอย่างบางคนเห็นไม้เก่าคนที่มีความสนใจแบบวินเทจแบบนี้นะเขาก็จะเห็นไม้เก่าเขาสามารถมองออกว่าไม้เก่าที่ผุพังไปตามกาลเวลาแต่เมื่อเอามาเจียระไนออกมามันกลายเป็นเฟอร์นิเจอร์กลายเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีศิลปะและคุณค่าของมันที่ไม่ใช่ด้วยสิ่งที่เกิดจากความคิดแผนงานของมนุษย์แต่ว่ามันเกิดจากของวินเทจของเดิมๆของมันที่มันเป็นอยู่แล้วเนี่ยเอามามันมีคุณค่าของมันในตัวบางคนที่เข้าไปประมูลสแตมป์เก่า สแตมป์เก่าๆถ้ายิ่งเก่าเท่าไหร่เก่าๆเนี่ยมีคนประมูลซื้อราคาเป็นแสนเป็นล้านเข้าไปทำอะไรมันเป็นคุณค่าที่คนนั้นให้คุณค่ากับมัน เราซื้อของในราคาที่เราจ่ายไปมันคือราคาของนั้นบางทีมันแพงทำไมเขากล้าซื้อเหมือนที่เราได้ยินไวรัลอะไรต่างๆดราม่าข้าวผัดไข่เจียวจานละ 4,000 อย่างเงี้ยแล้วคนยังไปซื้อแม้ว่าจะมีการประโคมข่าวของคนที่ไม่เห็นด้วยหรือว่าอะไรต่างๆแต่เขาก็ยังขายได้ก็ถ้าเราไม่ไปซื้อเขาก็ขายไม่ได้แต่ก็ยังมีคนซื้อเขาก็ยังอยู่ได้ก็ขายได้ แล้วคนที่ไปซื้อแล้วยังไงล่ะเราจะว่าเขาบ้าก็ไม่ใช่แต่เขาก็เห็นคุณค่าของสิ่งนั้นแต่นั่นก็เป็นเรื่องของอนิจจังที่แต่ละคนก็แตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เราทั้งหลายเห็นในอาณาจักรฝ่ายวิญญาณก็คือสิ่งที่เป็นของของพระเจ้าคือนิรันดร์กาลและมีสง่าราศีโดยพระองค์ดังนั้นพระคำของพระเจ้าทูตเปาโลจึงได้รับการสำแดงเปิดเผยในสิ่งเหล่านี้ว่าเมื่อเราทั้งหลายได้ยินได้ฟังเรื่องข่าวประเสริฐของพระเจ้านะพี่น้องถ้าเราคิดมีรายละเอียดนิดหนึ่งเราจะพบว่าพระเจ้ากำลังเป็นผู้ที่สื่อสารกับเราและก็พยายามที่จะนำเรากลับมาสู่สิ่งที่เป็นความรับผิดชอบหรือเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเราเป็นสิ่งที่เราต้องเกี่ยวข้องและสิ่งที่มาจากพระองค์ล้วนแต่ดีทั้งนั้นล้วนแต่ดีทั้งนั้นและทีนี้ถ้าหากเราคิดในมุมมองของเราว่าบางครั้งเราจะตอบสนองยังไงเราแสวงหาที่จะค้นคว้าที่จะรู้จักพระปัญญาและความจริงของพระเจ้าที่มีต่อเราทั้งหลายต่อโลกนี้ และเราพยายามที่จะทำในสิ่งเหล่านั้นและพยายามที่จะเข้าหาพระองค์พยายามที่จะเข้าใจสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์หรือเราพยายามที่จะให้พระองค์ทำตามความคิดของอ๋อเราเข้าใจแบบนี้เราก็เลยคิดว่าความเข้าใจของเรานั้นยิ่งใหญ่ผมได้แบ่งปันไปแล้วเมื่อวานเราคิดว่าความคิดของเราถูกต้องและใหญ่และก็คิดว่าผมก็เลยพูดกระทบว่ามีสิ่งหนึ่งที่ใหญ่กว่าพระเจ้าทั้งที่พระเจ้านี้ยิ่งใหญ่สูงสุดไม่มีใครใหญ่กว่าพระเจ้าแต่มีสิ่งหนึ่งที่ใหญ่กว่าพระเจ้าคือความคิดของเราที่จำกัดพระเจ้าหลายครั้งเราพยายามที่จะรู้กว่าพระองค์และพยายามที่จะไปควบคุมความรู้ของคนอื่นว่าอย่างนั้นไม่ถูกคนนี้คนนี้พูดภาษาแปลกๆคนนี้ไม่พูดคนนี้ยุคนี้หมดไปแล้วยุคอัครทูตผู้เผยผู้ประกาศนั้นหมดไปแล้วตอนนี้เหลือแต่ศิษยาภิบาลและอาจารย์ยุคพระเดชหมดไปแล้วเหลือแต่ยุคพระคุณแต่รู้ไหมว่าไฟกำลังจะเผาโลกนี้เป็นเรื่องของพระเดชการที่มนุษย์ทำบาปและพระเจ้าตีสอนเพราะว่าพระองค์หวงแหนเราไม่ต้องการให้เราถูกพิพากษาด้วยกันกับมารร้ายเพราะฉะนั้นภายนอกของเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เป็นอยู่ในสิ่งอนิจจังแต่สภาพภายในของเรา ภายในของเราคือจิตวิญญาณของเราช่วงนี้ผู้เผยก็แบ่งปันในเรื่องของสิ่งที่พระเจ้าสื่อสารกับเราผ่านจิตวิญญาณความเชื่อทำงานผ่านจิตวิญญาณการนมัสการเกี่ยวกับจิตวิญญาณเพราะจิตวิญญาณคือสิ่งที่มาจากพระเจ้าร่างกายของเราคือการผสมระหว่างพ่อแม่เกิดลูกออกมากลายเป็นเนื้อหนังของเราร่างกายของเราแต่วิญญาณของเรานั้นมาจากพระเจ้าด้วยเหตุนี้เมื่อคนตายแล้วร่างกายของพ่อแม่ก็เอาไปทำพิธีศพจะไม่ทำก็แล้วแต่แต่ว่าวิญญาณของเรานั้นผู้คนต้องทำบุญทำทานส่งเสียและถ้าเรามีความเชื่อที่ถูกต้องเรารู้ว่าพระเจ้ารับจิตวิญญาณไป เพราะฉะนั้นวันนี้วิญญาณของเรายังอยู่ที่จะต้องทำงานและเกิดประโยชน์ภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไปเราจะเมคเราจะพยายามทำอะไรก็แล้วแต่มันก็ยังทรุดโทรมไปจะดึงจะตึงจะพยายามที่จะบำรุงยังไงก็แล้วแต่มันก็จะไปตามสภาพภายนอกแต่ภายในนั่นแหละคือสิ่งที่เราจะต้องไม่ละเลยจิตวิญญาณของเราจึงต้องจำเริญใหม่ทุกวัน เห็นไหมโมเสสเขาดำเนินชีวิตไปกับพระองค์120 ปี อิสราเอลเดินทางภายใต้พระองค์40 ปีรองเท้าไม่ขาดเสื้อผ้าไม่ลุ่ยอาหารมีกินตลอดทั้งที่เป็นผู้อพยพตลอด40 ปีแค่คนที่อยู่ในฉนวนกาซาที่ถูกอพยพในช่วง3 ปีหลายคนตายเพราะอดอาหารเด็ก1 ใน 2 คนตายเพราะขาดอาหาร ถ้าเราตามข่าวเราจะพบ แต่อิสราเอล40 ปีที่เขาเดินทางในถิ่นทุรกันดารและถูกศัตรูที่ไม่ยอมไม่เห็นด้วยให้ผ่านบ้านผ่านเมืองต่อสู้ทำสงครามเขาเผชิญกับสารพัดวนเวียนใน40 ปีพระคัมภีร์ยืนยันว่ารองเท้าเขาไม่ขาดตาของเขาไม่ได้ฝ้ามัวแล้วก็เสื้อผ้าของเขาไม่ขาดลุ่ยเพราะอะไรครับเพราะมีพระสิริของพระเจ้าปกคลุมอาหารบางอย่างเนี่ยถ้าเราไม่รักษาไว้เนี่ยมันก็จะบูดจะเน่าภายในไม่กี่วันแต่ถ้าเราสามารถรักษามีสิ่งที่จะเข้ามาทำให้มันคงทนอยู่ได้มันจะอยู่ได้เป็นปีๆหลายปีเพราะมันแสดงว่าจากสิ่งที่ธรรมดามันสามารถเปลี่ยนแปลงให้เป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดา ร่างกายของเราสภาพที่เราเป็นอยู่นั้นมันทรุดโทรมไปตามภายนอกแน่นอนเพราะภายนอกทั้งโลกอนิจจังแต่สิ่งที่เป็นนิรันดร์กาลคือพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระสิริด้วยเหตุนี้ทำไมเมื่อเราทั้งหลายดำเนินชีวิตกับพระเจ้าติดสนิทกับพระองค์มันจึงทำให้มีสิ่งใหม่จำเริญข้างในของเราจำเริญใหม่ทุกวันเขาเรียกว่าข้างในไม่แก่มีแต่เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วเต็มบริบูรณ์ตลอดเพราะพระเจ้าท้าทายเราว่าเชิญทุกคนที่กระหายมากินและดื่มเพราะฉะนั้นภายในของเรานั้นจะต้องรับการเปลี่ยนใหม่ทุกทุกวันบางครั้งเรามีประกันอะไรบางอย่างเนี่ยเขาจะประกันว่าซ่อมฟรี1ครั้งเปลี่ยนฟรี1ครั้งมันเปลี่ยนฟรีตลอดไม่ได้เหรอมันไม่มีหรอกในโลกนี้แต่มีสิ่งเดียวตามพระวจนะตอนนี้ก็คือภายในของเรานั้นได้รับการเปลี่ยนใหม่ทุกทุกวันฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเพราะว่าความยากลำบากชั่วคราวและเล็กน้อยของเราจะทำให้เรามีศักดิ์ศรีนิรันดร์มากมายอย่างไม่มีที่เปรียบเราไม่ได้เอาใจใส่ในสิ่งที่มองเห็นแต่เอาใจใส่สิ่งที่มองไม่เห็นเพราะว่าสิ่งที่มองเห็นนั้นไม่ยั่งยืนแต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นถาวรนิรันดร์สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นถาวรนิรันดร์อะไรคือสิ่งที่มองเห็นทุกอย่างที่เรามองเห็นต้นไม้เล็กโตแล้วก็แก่ตายคนเราก็เป็นเด็กทารกขึ้นมา วัยอ้อๆน่าดูน่ารักแล้วก็พอเป็นผู้ใหญ่ก็น่านับถือแต่พอแก่ง่อมไปก็น่าสงสารมันมีอะไรที่ภายนอกที่มันเปลี่ยนไปรถใหม่ๆอะไรใหม่ๆที่เราซื้อมาก็ ดูเหมือนมีออร่าดูเหมือนว่ามีความเงางามมีสง่าราศีตามสิ่งของแต่เวลาผ่านไปมันก็ทรุดโทรมมัวหมองไปแต่สิ่งหนึ่งที่พระคัมภีร์บอกก็คือสิ่งที่มองไม่เห็นนั้นถาวรนิรันดร์อะไรคือสิ่งที่มองไม่เห็นถาวรนิรันดร์พระคัมภีร์ได้พูดถึงของมีค่าที่อยู่ในภาชนะดินนั่นคือพระวิญญาณของพระเจ้าที่ทรงประทานให้มาอยู่กับเราและพระวิญญาณนั้นแหละเป็นผู้ที่ทำให้เราทั้งหลายได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่บทที่5ข้อที่5บอกว่าแต่พระเจ้าทรงเป็นผู้เตรียมเราไว้สำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้พระเจ้าเป็นผู้เตรียมเราไว้สำหรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ทุกวันนี้และพระองค์ประทานพระวิญญาณเป็นมัดจำแก่เราพระวิญญาณเป็นมัดจำเมื่อวานผู้เผยแบ่งปันความผิดกล่าวถึงด้วยพระวิญญาณเป็นมัดจำมัดจำคือจองไว้คู่สัญญาคู่จองบางทีเราเห็นอะไรบางอย่างที่เขาลงขายในโซเชียลเนี่ยเราสนใจพอเราทักไปเขาว่าติดจองคำว่าติดจองแม้ว่าเรามีเงินจะซื้อตอนนั้นเขาก็ไม่ขายให้เราเพราะคนจองจองไว้ก่อนแล้วพระวิญญาณของพระเจ้าเป็นมัดจำพระองค์จองเราไว้แล้วเพราะการที่เราดำเนินชีวิตในโลกนี้ถ้ามนุษย์นะครับไม่ใช่เฉพาะคริสเตียนถ้ามนุษย์ไม่ดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณแม้แต่เป็นคริสเตียนแม้แต่เป็นคนที่เคร่งในกฎบัญญัติต่างๆถ้าเราไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์มนุษย์ทำฝ่ายเดียวอิสราเอลทำฝ่ายเดียวก็คือทำตามบัญญัติถ้าคริสเตียนทุกวันนี้ถ้าเราปฏิเสธการดำเนินชีวิตที่สัมพันธ์กับพระวิญญาณเรากำลังทำฝ่ายเดียวไม่มีการรับรองทำฝ่ายเดียวก็คือไม่ถูกเปลี่ยนใหม่ถ้าเราไม่ทำตามเงื่อนไขข้อตกลงในเรื่องสัญญาเราก็ไม่ได้รับการเปลี่ยนอุปกรณ์หรือการ service ของเราถ้าเราไม่ดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณเราก็เป็นศาสนาคริสต์เป็นคริสตจักรเป็นผู้นำหน่วยงานองค์กรเป็นการประพฤติด้วยกำลังของเราพยายามทำตามบัญญัติแต่ของมีค่าอยู่ในภาชนะดินและสิ่งที่มองไม่เห็นนั้นยั่งยืนและพระเจ้าทรงประทานพระวิญญาณเป็นมัดจำจึงทำให้เราทั้งหลายดำเนินชีวิตโดยสิ่งที่เป็นนิรันดร์กาลที่มองไม่เห็นคือเมื่อเราดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณเราจะมั่นคงและก็เจริญใหม่ทุกๆวันก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเรามั่นใจอยู่เสมอและรู้แล้วว่าขณะที่อาศัยอยู่ในร่างกายนี้เราอยู่ห่างจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะว่าเราดำเนินโดยความเชื่อไม่ใช่โดยสิ่งที่มองเห็นและเรามั่นใจและพอใจที่จะไปจากร่างกายนี้และอาศัยอยู่กับองค์ผู้เป็นเจ้ามากกว่าฉะนั้นเราตั้งเป้าว่าจะอาศัยอยู่ในร่างกายนี้ก็ดีหรือจะจากไปก็ดีเราก็จะเป็นคนที่พระเจ้าพอพระทัยเป็นคนที่พระเจ้าจะพอพระทัยเพราะว่าเราทุกคนจำเป็นต้องปรากฏตัวต่อหน้าบัลลังก์ของพระคริสต์เพื่อแต่ละคนจะได้รับสิ่งที่สมกับการกระทำในกายนี้ไม่ว่าจะดีหรือชั่วไม่ว่าพระเจ้าจะอยู่ประทับในสวรรค์และพระวิญญาณพระเจ้า ซึ่งเป็นพระเจ้าอยู่กับเราเพราะฉะนั้นสวรรค์ไม่ได้อยู่ไกลเราและเราก็ไม่ได้อยู่ไกลสวรรค์แต่พระองค์กระทำให้โลกที่หลงหายที่มันไกลเพราะมันหลงหายแต่ที่มันใกล้เพราะว่ามันอยู่ในอาณาจักรอยู่ในอาณาเขตเราเห็นประเทศใหญ่ๆใช่ไหมจีนรัสเซียอย่างเงี้ยโอ้บางทีเราคิดว่าขนาดสิงคโปร์เล็กๆเขาก็น่าจะควบคุมได้บ้านของเราเล็กๆที่ของเราไม่กี่ไร่เราเล็กๆเราก็ยังดูแลไม่ทั่วถึงและจีนหรือรัสเซียเขาควบคุมได้ยังไงมันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่อยู่ในอาณาจักรมันมีอำนาจอยู่ในตัวถ้าโลกนี้อยู่ในอำนาจของพระเจ้าอำนาจของพระเจ้าก็ปกครองมาถึงถ้าใครที่เชื่อฟังพระเจ้าใครที่สัมพันธ์กับพระเจ้าอำนาจของสวรรค์ก็ปกคลุมมาถึงเราก็ปกคลุมมาถึงเรา เหมือนกับอยู่ใกล้ได้เต็มประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าในความเชื่อในการที่เราทั้งหลายมีพระวิญญาณที่อยู่กับเราจึงเป็นเคล็ดลับนะจะบอกให้ มันเป็นเคล็ดลับที่ใครเปิดใจ เขาก็ได้ ใครที่ปิดใจจะอ้างเหตุสารพัดก็เป็นความรู้ของเขาเป็นความจำกัดของเขาก็ขอพระเจ้าที่จะช่วยเราที่จะเป็นคนที่ไม่จำกัดในเวลานี้เปลี่ยนใหม่ได้กลับใจใหม่ได้เปิดใจได้และสำคัญคืออย่าให้พระเจ้าทำตามความคิดของเราแต่ให้ความคิดของเราพยายามที่จะเข้าใจและตอบสนองขอการเปิดเผยสำแดงเพื่อเราจะทำตามพระเจ้าขอให้เราที่หลงหายได้ถูกนำเข้ามาใกล้ขอพระเจ้าช่วยเราในการดำเนินชีวิตที่เราจะมีพระเจ้าในการดำเนินชีวิตทุกวันและเราจะจำเริญใหม่ทุกวันถูกเปลี่ยนใหม่ทุกวันถูกสร้างใหม่ทุกวันและเป็นความไม่จำกัดของพระเจ้าให้เราอยู่ในความไม่จำกัดของพระเจ้าอย่าให้เราเอาพระเจ้ามาจำกัดกับเราไม่จะโดยชีวิตการประพฤติไม่ว่าจะโดยการปฏิบัติการรับใช้ไม่ว่าจะโดยการที่เราได้รับส่วนตัวหรือสิ่งที่เราได้แบ่งปันออกไปอย่าให้เราอยู่ในความจำกัดแต่เอาความจำกัดของเราไปอยู่ในความไม่จำกัดของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรข้าแต่พระเจ้าขอทรงอวยพรข้าพเจ้าทั้งหลายในการใช้ชีวิตทุกวันเวลาโดยการดำเนินชีวิตที่เราทั้งหลายได้รับสิทธิประโยชน์สิทธิพิเศษที่เราทั้งหลายได้รู้จักกับพระองค์ได้สัมพันธ์กับพระองค์อวยพรชีวิตของเราให้ได้รับและเจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องถูกสร้างถูกเปลี่ยนแปลงใหม่และมั่นคงถาวรภายในชีวิตของเราทั้งหลายในจิตวิญญาณของเรากับพระองค์เสมออวยพรการดำเนินชีวิตของเราทุกคนทุกที่ทุกแห่งทุกเวลาทุกภารกิจปกป้องเราพ้นจากมารร้ายและอวยพรเราอยู่ในพระหัตถ์พระองค์มอบซึ่งกันและกันไว้กับพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าพรพี่น้องครับ